ค่ะวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดกันนะคะ
มาม่าเผ็ด
ใส่ผงยัง
ใส่อันนี้ดีๆ
นี่นะคะ
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ผงปรุงรส
เรามีเค้กด้วยเค้ก
ปรุงรส
แล้วก็สแน็คแจ็ค น้ำอัดลม
จะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว ใช่ไหม
เฮ้ยบอกกฎกติกาด้วยอะไรที่เดี๋ยวดีคิดนะ
ใครกินน้ำก่อน
อ๋อใครกินน้ำก่อนแพ้นะใครกินน้ำก่อนแพ้
โอเค ใครกินน้ำก่อนแพ้นะคะ
มันเผ็ดจี๊ดนะเนี่ย
เฮ้ย
อากาศก็ร้อนแล้วยิ่งกินของเผ็ดอีก
ว่าเหงื่อแตกแน่นอน อุ้ยผงดูแบบ โอ้ย
จี๊ดเลย
ใส่กี่ถุงคะเนี่ย
ใส่หมด
ใส่หมด
เผ็ดจี๊ดแน่ขอบอก
โถ่ไอ้สำรวย
ชาคนเลยลูก
ได้ค่ะ
พอแล้วปิดใส่ผ้า ผ้าเลย
เอาไส้กรอกมาผสมด้วยไส้กรอกต้องเผ็ดแน่ๆเลย
ผสมไปเลย ใครจะชนะนะคอยดู
อืม
หนูจะต้องชนะให้ได้
ไอ้สอง
ใครกินน้ำก่อนแพ้
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่คุกเลยค่ะหนูคุกไม่ได้มันเยอะเกิน
ชาเคยกินเผ็ดมาก่อนหรือเปล่า
มีบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวดีล่ะ
แต่ดีชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว เห็นเขาบอกว่าเผ็ดแต่มันเผ็ดเกิน
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
คนเลยลูก
นี่ค่ะ เอาไส้กรอกนี้แบบกินแรงมาก กินแรงอ่ะ
สุดๆอะ ที่เห็นอยู่นี่2ห่อเองนะ
ดีนะเรามีตัวช่วย เค้กหวานหวาน
ยังไม่ทันกินเลยเหงื่อเต็มตัวแล้วนะ
ร้อนเกินช่วงนี้เมษาด้วย
ชาส้ม คนเลย นี่ใส่เห็ดอันนี้ไปด้วยนะเห็ดหูหนูใช่ไหมไม่ใช่เห็ดเข็มทอง
มีใครไปเล่นสงกรานต์บ้างหรืออยู่แต่บ้าน
ใส่เห็ดเข็มทองไปด้วยให้มันกรึบๆนิดนึง
ดีเลย น่ากินมากแต่จะเผ็ดหรือเปล่า โอ้โหไส้กรอกนี่น่าจะเผ็ดน่าดูพริกเต็มเลยดิ กลิ่นหอมเลยนะกลิ่นหอมอยู่นะ
โอเค มา
สินะคะ มากินกันดีกว่า ห้ามกินน้ำนะใครกินน้ำก่อนแพ้เลยนะ
จัดเลย ใช้ตะเกียบด้วยเป็นไงเท่ไหม
งานลูกครึ่งจะใช้ตะเกียบ คำแรกๆยังไม่ค่อยเป็นไรค่ะ
อื้อหือ
คำแรกยังไม่เป็นไร คำที่สองมีติดคอ
เผ็ดแล้วเรื่อง
หนูจะกินน้ำคนแรกไหม
ไปล่าง
ห้ามกินน้ำคนแรก
ดูคำใหญ่นะมามิ
ทุยกูนึกว่าเจ๋ง
อือหือ โคตรอร่อยอะบอกเลย
ไส้กรอกมีชีสด้วย
ไอ้เหี้ย ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตชีสนะอร่อย
นี่ลองกิน
อยู่น้ำแล้วว่ะ
ไม่ได้หิวน้ำเพราะเผ็ดนะ ร้อนเกิน
ร้อน เผ็ด
ใจไหม
สูดแรงมาก
โอ้ยหิวน้ำ ไหนกินเห็ดเข็มทองด้วย
มันต้องแย่งกันกินมันถึงจะอร่อยนะ
แย่ไม่ได้เลย
เสียงได้ยินไหม ได้ยินชัดไหม กินฮอทดอกอีกแล้ว แล้วบอกไส้กรอกชีส มีแต่วิญญาณชีส ไม่มีเลย อ๋อมีแล้วนิดนึง
มันต้องลองบ้าง เผ็ดเอาเรื่อง
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
เอาเลย เอาเลยดิ
นี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกบอกเลย ดูนะครับ กุ้ง ภรรยาผมไม่ได้ต้มให้ <laughs> แข็งโป๊ก แต่ก็ต้องกินเพราะว่าเดี๋ยวโดนเล่น